รามัญการละคร ขอเสนอนิยายรัก เบาสมอง โดยบทประพันธ์และบทละครของกวีวัฒน์ กฤษประพาน เป็นเรื่องราวของชายหนุ่มรูปหล่อ แถมรวยอีกต่างหาก ด้วยเหตุนี้เขาจึงถูกหญิงสาวผู้หิวกระหายตามล่า เขาพร้อมที่จะสู้ เขาจึงมาพร้อมด้วยเรือพ่วงหนึ่งลำ ความวุ่นวายจึงเกิดขึ้นใน เรือพ่วงอลเวง
นี่แม่อ้วน มีอะไรจะไปทำก็ทำไป ฉันไม่มีอะไรจะใช้แล้ว ถ้ามีเนี่ยฉันเรียกเอง เออค่ะ
คุณป้าคะ อย่าว่านะคะป้าอ้วนเนี่ยมันเข้าทางนางนิออนนะคะดูมันออกจะรับแทนทุกอย่างเวลาที่เราว่านางนิออนเนี่ยนางรู้ด้วยอีกคนนึง
เออ ช่างเถอะจ้า
ช่างได้ยังไงกันคะ ถ้าเป็นแบบเนี้ยมันก็เหมือนว่าพวกมันเป็นพวกศัตรูของเรานะคะ มีอะไรมันก็ช่วยกัน แล้วเรามีใครช่วยเราบ้างล่ะคะคุณป้า แถมคุณลุงเองอ่ะยังจะเอียงเอียงไปทางนางนิออนอีกคนนะคะ
อืม หนูอย่าเชื่อฝีมือป้าสิจ๊ะ
ยาน่ะเชื่ออยู่ค่ะแต่ถ้าพวกมันเยอะกว่าเนี่ยยาก็ชักจะไม่ค่อยเชื่อนะคะ
อุ๊ยตายแล้วตายแล้วป้าเริ่มคันๆอีกแล้วลูกอุ๊ยตายคันจังเลย
อย่าว่าคุณป้าไปหาหมอเถอะค่ะ
เอาจ้ะ
อย่าว่าราคาคงไม่แพงอะไรมากมายดีสิอีกสิ
อืม
เราจะได้ไปหาพี่พัดด้วยไงคะดีไหมคะ
เออจะเอาอย่างนั้นเหรอจ๊ะหนูยา
ค่ะเราจะได้ไปกันท่านางนี้อ่อนด้วยไง
เอาก็เอา
อ้าวนั่นคุณหญิงจะไปไหนล่ะนั่นน่ะฮะ
คุณพี่ดิฉันจะไปโรงพยาบาลค่ะ
จะไปเยี่ยมหนูนิออนเหรอ
โอ๊ยดิฉันจะไปเยี่ยมแม่นั่นทำไมกันล่ะคะมันไม่ได้เป็นอะไรกับดิฉันนี่คะ ที่ดิฉันจะไปโรงพยาบาลเนี่ยดิฉันจะไปหาหมอเองค่ะคุณพี่ไม่เห็นเหรอคะดิฉันน่ะแพ้น้ำมันคันค่ะเห็นไหมคะแสบไปจนหนังศีรษะหมดแล้วคุณพี่จะไปด้วยไหมคะ
โอ้ไปเถอะไปเถอะผมไม่ค่อยถูกกับหมอสักเท่าไหร่อุ้ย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 คันคันคัน
ทำไมคันอีกเหรอคะคุณพี่
เออ
คุณป้า
สงสัยคุณลุงก็น่าจะเริ่มมีอาการแพ้น้ำที่นี่แล้วนะคะ ดูสิเดินเกาหัวไปโน่นแล้วล่ะค่ะ
ช่างเถอะชวนไปหาหมอแล้วก็ไม่ไปเองนี่นะไปไปจ้ะหนูยาเราไปหาหมอกันนะจ๊ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยหนูจ้าหนูจ้า หนูตูลูหนูตูลู
หุยครูผู้ชายอะ
ก็ ฉันยังไงจะใครที่ไหนกันล่ะ มาขอหอมหน่อยเถอะ
อย่าค่ะเดี๋ยวครูผู้หญิงก็มาเห็นค่ะเล่นงานหนูตายแน่ๆ
คุณหญิงเขาไม่อยู่เขาไปโรงพยาบาลกับหนูยาตอนนี้ก็เหลือเราสองคนเท่านั้นน่ะเรามาหาอะไรทำกันสนุกสนุกดีกว่าเนาะหนูตูลูฮะ
ป้าอ้วก็อยู่บ้านนี่คะ
โอ้ยแม่อ้วนลงไปเดินเล่นที่ชายหาดนู่นโน่นโน่นเห็นไหมนู่นดูสิจ๊ะ ตอนนี้น่ะก็เหลือเราสองคนเท่านั้นเชื่อหรือยังละจ๊ะมาเราไปหาที่นั่งคุยกันสองคนเถอะนะไปไปเร็ว
แหมครูผู้ชายก็ตอนนี้มากลางวันอยู่นะคะ
โอ้ยกลางคืนคุณหญิงก็อยู่นะสิหนูเร็วๆหนูเร็วๆเข้าเร็วๆเข้าเถอะจ้ะเวลาของเราน่ะมีน้อยนะจ๊ะ
ก็ได้ค่ะก็ได้ค่ะ
<laughs> งั้นเราสองคนนะไปกันเถอะไปเร็วๆเร็ว
เอ๊ะ ทำไมคิวมันถึงได้นานแบบนี้นะ นี่มันโรงพยาบาลเอกชนไม่ใช่เหรอเนี่ย
นั่นน่ะสิคะ คนแถวนี้เขารวยกันจังเลยนะคะถึงได้มาโรงพยาบาลเอกชนกันจนแน่น โรงพยาบาลเอ๊ะเดี๋ยวคุณป้าคะ นั่นมันไอเด็กเปรต
ไหนไหน
เอ้ยไอ้นั่นมันเด็กเปรตดาวหางนี่คะที่กำลังเดินกินไอศกรีมมาเนี่ย
อ๋อใช่ใช่ใช่หลานป้าจริงๆด้วยดาวหางดาวหางทางนี้ลูก
โอ้ยคุณหญิงย่า โอ้ยดาวหางกราบสวัสดีคุณหญิงย่าครับ
โอ้ยเราอยากจะอ้วกนักเลยไอเด็กบ้า แกจะปัญญาอ่อนไปถึงไหนแหม ทำเป็นเดินเข้ามาแล้วยกมือกราบพร้อมกับนั่งคุกเข่าลงกับพื้นกราบลงบนตักคุณหญิงป้า แกจะบ้าหรือไงเห็นไหมคนเขามองแกกันทั้งโรงพยาบาลแล้วแกมันศิลปินระดับได้ถ้วยชนะ มันไส้
ไหว้พระเถอะดาวหางอ่ะลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นมานั่งใกล้ๆย่านี่มาอ่ะแล้วนี่พ่อแกล่ะดาวหาง
เฝ้าคุณแม่อยู่ครับ
เป็นอะไรกันนักกันหนาทำไมต้องเฝ้ากันด้วย
คุณแม่ป่วยนะครับคุณหญิงย่า เอ้า แล้วเนี่ยคุณหญิงย่ามาที่โรงพยาบาลไม่ได้มาเยี่ยมคุณแม่ดาวหางเหรอครับ
คุณย่าไม่ได้มาเยี่ยมแม่แกหรอกนะดาวหางที่คุณย่ามาเนี่ยคุณย่ามาหาหมอเอง
หุย คุณย่าเป็นอะไรเหรอครับ
ก็คุณย่าแพ้น้ำเนี่ยสิดาวหาง มันคันคันคันจนทนไม่ไหวละโอ้ยเนี่ยพอพูดขึ้นมันก็คันขึ้นมาเลย คุณย่าเนี่ยอยากจะเกาที่หนังหัวให้มันเปิดเลยนะเนี่ย มันคันจนไม่มีที่จะอยู่แล้ว
อุ๊ย นี่ดาวหาง ไปตามพี่พัดลงมานี่หน่อยสิ บอกว่าคุณหญิงป้าป่วย
ป่วยเป็นอะไรครับ
โถเอ้ย ก็เห็นอยู่นี่ไง ว่าคุณหญิงป้าป่วย นั่งเกาหัวอยู่เนี่ย
เฮ้ย เวรกรรมจริงๆอ๋อเปล่าครับคุณหญิงย่า
อะไรนะ อืม
ไปสิ
ไปไหนครับ
โอ๊ย นี่แกจะกวนประสาทฉันไปถึงไหนกันเนี่ยฮะ อุ๊ย <laughs> ลืมตัวค่ะ ดาวหางจ้าเดินขึ้นไปตามพี่พัดลงมาสิจ้าว่าคุณหญิงป้าป่วย คันศีรษะมาก อาการเป็นตายเท่ากัน
อะไรนะเป็นตายเท่ากันเหรอจ๊ะ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะยาพูดผิด
โอ้ตายแล้ว
คือยาจะบอกว่าอาการหนักมาก พี่พัดจะได้รีบลงมานะคะ
ค่อยโล่งใจหน่อย จะว่าไปป้าก็อาการหนักเหมือนกันนะเนี่ยมันแปลกใจมากมันคันไม่รู้จักหยุดจักหย่อนเลย
ไม่ต้องขึ้นไปให้เมื่อยหรอกครับโถขึ้นไปก็ได้ อุ๊ยนั่นคุณหมอเรียกคุณหญิงย่าแล้วล่ะครับ มาครับมาเดี๋ยวหางชื่อคุณหญิงย่าเข้าไปพบหมอเองครับปะกัน
ไอเด็กบ้า ขโมยซีนฉันอีกแล้ว มันน่าตบนักเชียว
เออตกลงว่าดิฉันเนี่ยแพ้น้ำใช่ไหมคะคุณหมอขา
อ๋อไม่ใช่ค่ะ
อ้าว ถ้าดิฉันไม่ได้แพ้น้ำแล้วดิฉันเป็นอะไรล่ะคะคุณหมอทำไมมันถึงได้คันคะเยอแบบนี้ล่ะคะคุณหมอคะไม่อยากจะพูดเลยนะคะ
อืม
บางทีเนี่ยคันจนนอนไม่ได้เลยนะคะ
คุณหญิงเพิ่งจะมาคันตอนที่มาที่นี่ใช่ไหมคะ
อ๋อค่ะใช่ค่ะ
แหมอาการแบบนี้ เป็นโรคระบาดนะคะ
ฮะ โรคระบาดเชียวเหรอคะคุณหมออุ๊ยตายแล้วแล้วมันจะร้ายแรงไหมคะแล้วมันจะติดต่อถึงคนอื่นไหมคะเนี่ยคือว่าดิฉันหมายถึงว่ามันจะติดต่อคนในบ้านของดิฉันไหมคะอย่างพวกหลานของดิฉันเนี่ยนะคะคุณหมอ
อ๋อเดี๋ยวหางผมสั้นครับไม่ติดหรอกครับ
อ้าวดาวหางรู้ได้ยังไงล่ะว่ามันไม่ติดดาวหางนะฮะ
<laughs> หลานชายคุณหญิงพูดถูกแล้วล่ะค่ะโรคนี้มันจะไม่ระบาดไปที่คนผมสั้นนะคะ
ผมสั้น
<laughs>
เอ๊ะ มันเป็นโรคอะไรกันเหรอคะคุณหมอทำไมผมสั้นมันถึงไม่ติดต่อล่ะคะ
เออคือไอ้โรคของคุณหญิงที่เป็นอยู่เนี่ยค่ะ
ค่ะ
มันไม่ใช่โรคระบาดน่ากลัวอะไรนะคะ
เอาเหรอคะ
มันก็แค่เป็นเหานะคะ
ฮะเหา คุณหมอ
ใช่ค่ะเหาค่ะตัวเหาเลยล่ะค่ะ
โอ้ตายดิฉันจะเป็นลมเหา เหากินกระบาลตอนแก่นี่นะคะ
เอออันนี้หมอก็ตอบไม่ได้นะคะว่าคุณหญิงไปติดมาจากไหนส่วนมากก็มักจะเป็นในเด็กนะคะ
โอ้ตาย
อุ้ย คุณหญิงย่าอย่ามองมาทางดาวหาง
โอ้
ดาวหางผมสั้นเหามันไม่อยู่หรอกครับดูสิมีที่ไหนบนหัวดาวหางเนี่ย
ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยคุณหญิงย่าอย่าก้มมาใกล้ดาวหางสิครับเหามันจะพากระโดดมาลงหัวดาวหางนะ
ก็ไหนว่าเหามันไม่อยู่บนหัวที่มีผมสั้นไงล่ะ
บางทีมันก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับ
เออคุณหญิงเอายานี่ไปนะคะสระหัวบ่อยๆเดี๋ยวเหามันก็จะหมดไปเองละค่ะ
โอ้ตายแล้วรู้ไปถึงไหนอายไปถึงนั่นนี่ฉันแก่จะตายอยู่แล้วมาเป็นเหาเอาตอนแก่เนี่ยนะ
4-5 ตัว
โอ้โห
คงรักษาไม่นานเดี๋ยวก็หายครับคุณย่า
4-5 ตัวเลยเหรอ
เออคือ
ฮะ
อะ
ว่าไง
ดาวหางกำลังจะบอกคุณหญิงย่าว่า เหามันรักษา 4-5 วันก็หายครับ
อ๋อ
พวกเด็กๆเขาก็รู้ดีนะคะว่าเหาน่ะรักษาง่ายมากแค่สระผมรักษาความสะอาดอย่าให้คนที่เป็นเหามาเข้าใกล้เดี๋ยวก็หายค่ะ
อ๋อค่ะค่ะขอบคุณคุณหมอมากเลยนะคะดิฉันจะได้ไปรอชำระเงินด้านนอกเลยใช่ไหมคะเนี่ย
อ๋อใช่ค่ะ
ไปครับไปครับคุณหญิงย่าคุณหญิงย่าเดินดีๆนะครับเดี๋ยวเหาไม่กระโดดเกาะหัวคนอื่นอีก
ดาวหางอย่าพูดเสียงดังไปสิคุณย่าก็อายคนอื่นเป็นนะไปเอาเปิดประตูห้องสิลูกเราจะได้ออกไป
ว่ายังไงบ้างคะ คุณหญิงป้าแพ้น้ำใช่ไหมคะ
อืมใช่ ป้าแพ้น้ำน่ะคุณหมอเขาก็เลยให้ยามารักษาแล้วล่ะเดี๋ยวสระผมครั้งสองครั้งมันก็คงหายไปเองอะนะ
อุ๊ยยาอะไรกันคะที่ใช้สระผมเขามีแต่ยากินไม่ใช่เหรอคะ ยาไม่เคยได้ยินว่าใครแพ้แล้วเอายาสระผมอ่ะแล้วมันจะหายอ่ะ
ก็ป้านี่ยังไงล่ะจ้าหมอเขาว่าอย่างนั้นเดี๋ยวก็หาย
ฮะแปลกจัง
หมอที่นี่เขาเก่งมองปราดเดียวเขาก็รู้เลยล่ะว่าป้าน่ะแพ้อะไร
อ๋อเหรอคะ
จ้ะ
เอ้างั้นก็เสร็จแล้วสิคะงั้นก็ขึ้นไปหาพี่พัดได้แล้วสิ
ป้าขอกลับบ้านก่อนก็แล้วกันป้าอยากจะไปสระผมรักษาอาการแพ้ก่อนจ้ะ
คุณผู้ฟังกำลังอยู่กับเรา รามัญการละคร
ขำอะไรนักหนา เห็นตั้งแต่เดินเข้ามาแล้ว เดินหัวเราะมาอยู่คนเดียวอ่ะ
นะครับนภัสไม่ต้องมาสนใจดาวหางหรอกว่าแต่ว่านภัส ก้มหัวลงมาดูหน่อยสิฮะ
ทำไมเหรอ
นภัสไม่ได้มีอาการแพ้น้ำเหมือนกับคุณหญิงป้าใช่ไหมครับ
ไม่มี ทำไมล่ะ
เปล่าครับไม่มีก็ไม่มี แล้วเมื่อไหร่พี่นีออนถึงจะได้กลับบ้านล่ะครับ เดี๋ยวก็กลับได้แล้วจ้ะ
ออนจะรีบกลับไปไหน ยังไม่แข็งแรงเลยนะ ผมว่า อยู่นอนที่โรงพยาบาลนี่อีกสักคืนเถอะ อาการดีขึ้นแล้วค่อยกลับ ถ้าออกไปก่อนและอาการไม่ดีขึ้นน่ะ กลับไปทำงานออนจะทรุดหนักลงไปอีก
ออนไม่เป็นอะไรแล้วจริงๆนะคะคุณธนุพัฒน์
ดื้อจริงๆเลยนะออนเนี่ย
ก็ออนเบื่อนี่คะไม่ได้เป็นอะไรมากมายต้องมานอนเหมือนคนป่วยหนักแบบเนี้ย สิ้นเงินเปลืองทองเปล่า
เรื่องเงินน่ะเรื่องเล็กแต่เรื่องสุขภาพของออนน่ะมันเป็นเรื่องใหญ่สำหรับผม เอาเป็นว่า ออนจะต้องนอนอยู่ที่นี่อีกคืนนึงตามที่หมอสั่งเอาไว้ พอถึงพรุ่งนี้ เราจะได้เดินทางกลับกรุงเทพ
ว้าเราจะต้องกลับกรุงเทพพรุ่งนี้แล้วเหรอเนี่ย ไม่อยากกลับเลย
วันหลังอยากจะมาก็มาได้อีก
อ๋อจริงเหรอครับนภัสงานนภัสยุ่งจะตายไปและอีกอย่างหนึ่งถ้ามาอีกคุณพี่ปากแดงๆจะต้องตามมาด้วยอีกแน่ๆพอตามมาก็เกิดเรื่องขึ้นอีกทำไมนะนภัสนี่เสน่ห์แรงจริงๆน่าอิจฉาเนอะ เกิดมาหล่อมันก็ดีแบบนี้แหละนะมีแต่คนมาตามหลงรัก
เออโอ้ยอุ้ยทำไมมันถึงได้คันแบบนี้นะ
เป็นอะไรคะคุณลุง
ก็ คันสิหนูยาลุงคันหัวมากเลยสงสัยจะแพ้น้ำอย่างที่คุณหญิงเขาแพ้แน่ๆอุ้ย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 เกาจนแสบหนังหัวไปหมดแล้วล่ะเนี่ย สงสัยกลับไปถึงกรุงเทพนี่จะต้องรีบสระหัวด้วยน้ำสะอาดแล้วล่ะ เอ๊ลุงก็มาหัวหินตั้งหลายรอบแล้วทำไมมันถึงไม่เป็นอะไรทำไมรอบนี้มันถึงได้แพ้ขนาดนี้นะแปลกจังอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ยโอ้ยเอออืมเออ
โอ้ย
เออ อ้าวเป็นอะไรอีกล่ะคุณหญิง
เปล่าค่ะฉันไม่ได้เป็นอะไร
แล้วคุณหญิงไม่คันแล้วเหรอหรือว่าไปหาหมอแล้วหมอรักษาหาย
ค่ะฉันรักษาหายแล้ว แต่ก็ยังไม่หายขาดเท่าไหร่นะคะมันก็คงต้องรักษาอีกสัก 2-3 วันมันถึงจะหายขาดน่ะคุณพี่
ผมไม่เห็นคุณหญิงเกาหัวแล้วนี่
อ๋อค่ะ
อ้าวตูลู
โอ้ยค่ะค่ะค่ะอะไรนะหนาเนี่ยค่ะจังเลยอ่ะโอ้โหค่ะ
ฮะ นี่นางตูลู แก อย่ามาบอกนะว่าแกก็คันหัวเหมือนฉัน
ค่ะคุณหยีสงสารตูลูจะแพ้น้ำเหมือนกับคุณหยีแล้วล่ะค่ะ
โอ้ยนางตูลูแกนี่
อะไรล่ะคะ
แกไม่ได้แพ้น้ำอะไรที่ไหนหรอกฉันจะบอกให้ แล้วฉันก็ไม่ได้แพ้น้ำอะไรด้วย แต่ประเด็นสำคัญนะนางตูลูมันไม่ได้อยู่ที่แพ้แต่มันอยู่ที่ แกคันหัวได้ยังไงกันเท่านั้นแหละ คุณพี่ก็คันเพราะว่าคุณพี่เนี่ยอาจจะติดจากฉันแต่แกคันนี่นะนางตูลู ฉันสงสัย แกติดจากใคร ถ้าไม่ใช่จากคุณพี่ฮะนางตูลู แกติดจากใครติดเพราะว่าเอาหัวชนกันใช่ไหมฮะ
โอ้ยอะไรนะ
คุณพี่กับนางตูลูเนี่ยนอนด้วยกันใช่ไหม มันถึงได้ติดไอ้อาการคันจากหัวแบบเนี้ย ใช่ไหมคุณพี่ตอบมาเลย
เฮ้ยจะบ้ากันไปใหญ่แล้วคุณหญิง
เออเออเออครูผู้หญิง
แกไม่ต้องพูดแล้วนางตูลูฉันพอจะเดาเหตุการณ์ได้หมดแล้วนะ <laughs> แกนะแก เดี๋ยวถึงกรุงเทพเถอะ เราจะได้มานั่งคุยกัน แต่ไม่ต้องมานั่งสุมหัวนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะติดกันอีก เพราะฉันเนี่ยรักษาอาการคันหัวแล้วแต่แกกับคุณพี่น่ะอาจจะไม่ต้องรักษาหัว เพราะว่าหัวของแกกับคุณพี่น่ะอาจจะขาดก็ได้
อุ้ยอะไรกันนะคุณหญิง
เดี๋ยวเถอะคุณพี่รอก่อนนะคะให้ถึงกรุงเทพก่อน ถึงบางอ้อแน่นอนค่ะดิฉันน่ะจะอดทนจนถึงกรุงเทพ
ใจเย็นๆนะคุณหญิงผมนี่งงไปหมดแล้ว
ก็บอกแล้วไงคะว่าคุณพี่ไม่ต้องงงอดทนเอาไว้อีกนิดเดียวเท่านั้นชั่วโมงกว่าๆก็จะถึงบ้านเราอยู่แล้ว นางตูลูแกก็อีกคนนะ
อืม
อดทนเอาไว้
อืมค่ะ
เอ๊ะ ตกลง คุณหญิงป้าเป็นโรคอะไรกันแน่เนี่ย เราถามคุณหญิงป้าก็ไม่ค่อยอยากจะตอบเราก็เลยไม่รู้เรื่องกันพอดี ตกลงทั้งสามคนเนี่ยเขาติดโรคระบาดต่อจากกันอย่างนั้นเหรอเนี่ย
เรานั่งมาในรถโดยที่ไม่พูดอะไรสักคำได้แต่นิ่งเงียบกับเรื่องราวต่างๆที่มันเกิดขึ้น เราไม่เข้าใจเลยว่าทำไมคนเราเนี่ยมันถึงเป็นได้เพียงนี้ คุณปวียาก็อยากจะได้คุณพัดเป็นสามี ทั้งๆที่เขามีภรรยา ก็ยังไม่ยอมเลิกรา ส่วนคุณผู้ชายก็ไม่ยอมหยุดเรื่องไฟตัณหาราคะ และตอนนี้ก็ทำตัวเป็นสมภารกินไก่วัดเข้าไปแล้ว คุณหญิงบงกฎก็ยังไม่ยอมลดความเจ้ากี้เจ้าการกับชีวิตของคนอื่น ดีนะ ที่ยังไม่เข้ามาวุ่นวายกับคุณภาวิดา รายนั้น คงจะอาละวาดบ้านแตกเหมือนกัน และที่สำคัญ ก็คงจะไม่ลงรอยกับคุณหญิงผู้เป็นแม่สักเท่าไหร่ โธ่เอ้ย บ้านหลังนี้ คงจะสงบสุขยากเต็มทนซะแล้ว เราเองก็คงจะพูดอะไรไม่ได้ เพราะหน้าที่ของเรา ก็คือลูกจ้างที่เขาจ้างมาทำหน้าที่เท่านั้น ก็ได้แต่นั่งรู้เรื่องราวต่างๆว่ามันจะลงเอยยังไง ก็เท่านั้นเอง
เฮ้ย
ตายแล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะฮะเนี่ย
มีรถตัดหน้านะครับ
อ๋อ โอ้ตายอะไรกันนี่ดีนะที่ฉันไม่น่าพุ่งไปหน้ารถเนี่ยถ้าเอามือจับไม่ทันแล้วก็ฉันกระเด็นไปแล้ว
อุ๊ยคุณหญิงป้าคะ ปากของยาไปชนเข้ากับเบาะโอ้ยดูสิคะมีเลือดออกด้วยค่ะ
โอ้ตายแล้วตายแล้วเอาตายนั่นนั่นนั่นแล้วแม่อ้วนล่ะโอ้ ไม่เป็นไรค่ะคุณผู้หญิง แล้วคุณพี่ล่ะฮะนั่นคุณพี่ ว้ายคุณผู้ชายกอดน้องตูรูค่ะ อ้ายคุณพี่
ตายแล้ว นี่ตาของเราไม่ได้ฝาดไปหรอกนะคุณลุงกอดกับนางตูลูกลมดิ๊กเชียวส่วนคุณป้าก็มือไม้สั่นคงจะเจ็บใจสิที่นางตูลูมาลูบคม <laughs> นางตูลูเนี่ยมันช่างกล้านะ มากล้าที่จะขยับตัวเองขึ้นมาเทียบกับคุณหญิงป้า
คุณพี่
โอ้โอ้โอ้อะไรกันล่ะคุณหญิงโฮ้ยผมละตกใจหมดก็รถมันเบรกกระทันหันผมไม่มีที่จับก็คว้าตูลูเข้าพอดีมันเป็นเรื่องบังเอิญนะคุณหญิง
มันบังเอิญเหรอคะ
ใช่ใช่ใช่
นางตูลู แกไปนั่งข้างๆแม่อ้วนนนไป
อืม ค่ะค่ะค่ะ
คุณพี่นะคุณพี่ ทำอะไรนะ่ะไม่รักษาหน้าของดิฉันบ้างเลยนะคะ
อืม โอ้โอ้โอ้ย
เอาดิฉันไปเทียบกับมันคุณพี่กับดิฉันต้องเห็นดีกันแน่ๆ
โอ้โอ้โถคุณหญิง
ไม่ต้องเลยค่ะคุณพี่ไม่ต้องเลย ไม่ต้องเอามือของคุณพี่มาจับแขนดิฉัน จำไว้นะคะต่อไปนี้เราสองคนแยกห้องนอนกัน <laughs> ในสอน ออกรถได้ไป
ครับคุณหญิง
ความสุขจากการรับฟังรามัญการละครได้หมดลงแล้ว ขอเชิญพบกับรามัญการละครได้ใหม่ ในวันต่อๆไป บทประพันธ์และบทละครวิทยุโดยกวีวัฒน์ กฤษประพาน ห้องบันทึกเสียงสวนมิตรสักวัน ทิติยากรพินทรงเพลงและเสียงประกอบ เจตอารยะเมธาวีดูแลการแสดง รามัญการละครร่วมกับห้องบันทึกเสียงสวนมิตรสักวัน ขอขอบพระคุณทุกท่าน ที่ให้กำลังใจติดตามรับฟังด้วยดีเสมอมา โอกาสหน้าครั้งต่อไป เราจะนำความสุขกับการรับฟังมาฝากทุกท่านเช่นเคย วันนี้หมดเวลาแล้ว รามัญการละครขอลาไปก่อน ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่าน ประสบแต่ความโชคดี สวัสดีครับ